แดดออกมาแล้วครับ เห็นวิวสวยๆเลยอยากจะถ่ายให้ชมครับ กับเจ้า XCMG XE 215C ครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับ นี่ฮะตรงนี้มันชัดครับ แดดออกก็เลยโอ้อยากเห็นภาพสวยๆครับของการทำโคกหนองนาโมเดลของฝีมือของอาจารย์เหลียวบุรีรัมย์ครับ การ control เจ้า XCMG คันนี้ฮะ โอ้แดดกระทบลงมาใส่สีของรถครับเราดูเงาเลยครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ สวยงามมากครับขุมพลัง ของเจ้า XCMG ครับเนาะ การขุดเจาะ พรุ่งนี้สายๆก็น่าจะจบครับบ่อนี้ชั้นบนครับ ช่วง เที่ยงน่าจะได้เริ่มลุยชั้นที่2ครับผมเนาะ โอ้นั่งบรรยากาศดีก็หลับครับผมเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ บรรยากาศเย็นสบายครับนั่งบนกองดิน ลมเพชรลมพัดครับขอพัด ลมพัดเย็นๆครับผมเนาะ น่าจะถึงเวลาเลิกงานแล้วนะฮะ นี่ครับบรรยากาศช่วงเย็นของพวกเราครับผมก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับช่วง5 โมงเย็นละ ถือว่าต้องเดินขึ้นไปเก็บแล้วครับเนี่ย เดินขึ้นไปด้านนู้นนะ หรือว่าน้องจะเอายังไงก็ไม่ทราบหรือว่าจะไปดึงดินตรงนั้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้5 โมงแล้วก็สมควรที่จะพักผ่อนได้แล้วฮะ เดินไปพักผ่อนเดินไปเก็บครับให้อยู่ใกล้กับ เจ้าของแปลงเนาะตรงนั้นเจ้าของแปลงนอนเฝ้าครับ นี่ให้ดูครับ ว้าว เจ้า XCMG XE 215C ครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ว้าว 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 นี่ฮะ วันนี้เกือบจบครับ ชั้นบนบ่อที่ 1 ครับ เพราะว่าเรื่องของบ่อที่ใหญ่ด้วยแหละครับ วันนี้เลยไม่จบครับ ที่จริงพวกเราก็จะจัดจบ แล้วเรื่องของสภาพดินครับ ดินที่เป็นดินเหนียว ดินเหนียวแล้วก็ดินกรวด ทำให้ขุดเจาะลำบากพอสมควรเนาะ เจาะลำบากพอสมควรครับ เนี่ยให้ดูผลงานของพวกเราครับ ทำมาวันนี้ฮะ มีน้ำซึมออกมาเล็กน้อยฮะ น้ำซึมออกมาเล็กน้อย ความลึกแค่เมตร 50 ครับ มีน้ำซึมมาแล้ว สวยงามมากครับเนาะ ดินออกมาแดงแป๊ดเลยครับ ดูดีมากๆ เลย สภาพดินนี่สวยงาม สงสัยไปขโมยไม้เข้ามา จะขโมยไม้ แคะขี้ฟันแน่นอนนะฮะ เพราะว่าดินติดปุ้งกี๋เยอะครับ ทำความสะอาดปุ้งกี๋ก่อนครับ โอ้โห ดูบ่อเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับผมเนาะ แล้วก็สวยงามครับผม ถือว่าเหลียวในเรื่องของฝีมือความสะอาด ยกให้เหลียวครับ จำใจเย็นเรื่องของความสะอาด เรื่องการทำงานเราเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ โอเคมากเลยครับเด็กคนนี้เนาะ ให้ดูหลายๆ มุมครับผมเนาะ ให้ดูบรรยากาศหลายๆ มุมของพวกเรา นี่ฮะ สวยงามครับนี่ฮะ ที่ขุดไปแล้วครับเนาะ แสงแดดกระทบลงมายามเย็นครับเนาะ ก็ดูบรรยากาศร่มรื่นมากๆ ครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศร่มรื่นมากๆ เลย สีแดงแป๊ดเลยครับ เป็นแดดอ่อนๆ ครับ แดดช่วงที่วันนี้พายุเข้านั้นแดดอ่อนๆ ครับเนาะ ดูทีมงานทำความสะอาด ขัดสีฉวีวรรณฟันซะหน่อยฮะ เพราะว่าเป็นดินเหนียวเนาะ มันทำให้ติดปุ้งกี๋ฮะ ไม่เป็นนี่ก็เอาออกยากครับ ถ้าต้องคนเป็นนะ ผมเคยขึ้นขับแล้วก็ลองใช้ไม้แคะครับ ไม่ได้เรื่องครับ ไม่ออกเลยครับผม เพราะว่าทำไม่เป็น โอ้โห ไม้สั้นไปครับ ไม้กระไต้เดียวนะ ไม้สั้นไปหน่อย ต้องหาท่อนใหญ่ๆ โอ้ ท่านเจ้าของแปลงก็เอาไม้มาให้ครับ ว้า เจ้าของแปลงใจดีมากเลยครับ หาอุปกรณ์ให้พร้อมครับ หาอุปกรณ์แคะขี้ฟันให้เรา ว้า นี่ฮะ ที่จริงคันนี้ต้องเจอของใหญ่ๆ นะฮะ โอ้โห เนี่ยฮะ ต้องมีเทคนิคด้วยครับเนาะ ต้องชำนาญนะครับ ถึงจะเอาออกได้เนาะ แต่อย่างเป็นผมไม่ชำนาญก็คือจบเลยครับ ไม่มีสิทธิ์ได้แคะออกหมดครับ ต้องเอาเสียมครับไปแคะเนาะ ที่ติดปุ้งกี๋นี่เนาะ เป็น 100 กิโลเลยฮะ นี่ทำความสะอาด ไม่ง่ายครับนะ ไม่หมูฮะ อาจต้องหา โอ้ อาจต้องหาเพิ่มครับเนาะ อ่ะ นี่ฮะ นี่ฮะ ว่าฝีมือเจ้าเหลียวบุรีรัมย์ครับ น่าจะจบแค่นี้นะฮะ อ่ะ ก็เคลียร์เล็กๆ น้อยๆ ครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ พักผ่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ วันนี้ก็ทำงานทั้งวันนะครับ อัดกันทั้งวันเลย เนี่ยบรรยากาศครับ ยามเย็นครับผมเนาะ กับหน้างานของพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับ เป็นการรับหน้าที่ของเหลียวบุรีรัมย์ครับ วันนี้ อยู่หน้างานโคกหนองนาโมเดลครับเนี่ยฮะ ก็เย็นแล้วครับ พักผ่อนครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับวันนี้ฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ